ก่อนอื่นขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับที่มาวันนี้นะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็ จริงๆเรามั่นกันมาแต่งจดทะเบียนสมรสแล้วล่ะครับเมื่อประมาณ2เดือนที่แล้วนะครับวันนี้ก็เป็นงานฉลอง งานมงคลสมรสนะฮะก็มาจัดที่นี่นะครับแล้วก็ ข้างนอกก็มีอาหารการกินเพียบนะครับอยากให้พี่ๆกินกันอย่างเต็มที่เลยนะฮะเพราะว่าสั่งมาให้เต็มที่เลยนะครับ มีอะไรจะถามอะไรไหมครับ
พูดถึงคอนเซ็ปต์งานในวันนี้หน่อยค่ะเป็นบรรยากาศยังไงอะไร
คือคอนเซปต์ในงานในวันนี้ก็คือจะเป็น เรื่องราวของชีวิตของเราทั้งสองคนนะครับเป็นเรื่องราวของการทำงานของระหว่างผมและของแต่ด้วยคอนเซปต์ก็จะเป็นการรวมกันนะครับก็จะมีทั้งเห็นจะมีถ้าจะเห็นก็จะมีทั้งชุดบัลเล่นะครับที่อยู่ในด้านในที่เป็น decorate นะครับแล้วก็ในส่วนของการทำงานของเราครับก็จะมีจอมอนิเตอร์มี slate มี wall นะครับมีบทละครอะไรอย่างเงี้ยครับรวมถึงคอนเซปต์ก็จะเป็นออกไปทางเขาหน่อยจะเป็นสีขาวชมพูเหมือนธีมบัลเล่บัลเล่หน่อยครับ
อันนี้ ช่วยกันคิดหรือว่าต่างคนต่างออกไอเดีย
คือ พูดบ้างสิ
ตื้นตันอยู่ตื้นตันอยู่
ก็เหมือนมันก็เหมือนลิงก์ด้วยกันได้อะค่ะก็เลยอ่ะใครอยากได้อะไรก็เลยแบบแชร์กันประมาณนี้
ค่อยๆตกไปตกมาจนตกเป็นผลึกใช่ไหมครับ
ใช่ครับท่านผู้ชม
ครับ
สำหรับพี่เติ้ลวันนี้ตื่นเต้นไหมครับที่วันนี้งานฉลองมงคลสมรส
อันนั้น ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนอนไม่หลับนะฮะก็ เพราะว่า ลูกๆสองคนนะครับนอนเบียดทั้งคืนเลย <laughs> แล้วนอนไม่หลับก็ตื่นเต้นด้วยครับแล้วก็ กลัวก็นึกไปเอ๊ะลืมเชิญใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะเมื่อคืนยังฝันเลยว่าลืมเชิญคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยรีบขับรถไปเชิญเขาก่อนจะงานแต่งอะไรเงี้ยก็มีแบบนี้อะไรเงี้ยครับก็ตื่นเต้นครับ
พี่ก็
ก็ตื่นเต้นค่ะกลัวแบบกลัวมากันไม่ได้กลัวแบบถนนปิดกลัวติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวม็อบกลัวม็อบนั่นเองครับ
<laughs> ค่ะแต่ก็พอเพื่อนๆก็โทรมาเยอะก็ก็ดีใจแบบทุกคนมากันเยอะค่ะ
ครับ
เห็นพี่เติ้ลกับพี่แต้มบอกว่าแต่งแล้วคือจะเตรียมมีทายาทเลยใช่ไหมคะ
ให้มีไหมให้คือมีลูกไหม
ไม่ครับ เพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
เอายืนไปที่ยังเขาบอกยืนนิ่งๆหันไป
ไม่ต้องเกี่ยวเลยอุบัติเหตุ
ยืนนิ่งๆหันไป
สรุปจะมีอะไรหรือเปล่า
ก็จริงๆตั้งใจครับว่าจะมีเลยครับแล้วก็ แต่ว่าจริงๆแล้วแต่เขาบอกว่าเขาอยากจะแบบเที่ยวก่อนสักปีนึงอะไรเงี้ยแล้วค่อยมีครับแต่ทางคุณแม่กับคุณพ่อก็อยากให้มีเหลือเกินเนี้ยก็เดี๋ยวแต่จริงๆแล้วเราไปปรึกษาแพทย์มาแล้วครับแล้วก็จริงคุณหมอก็บอกว่า มีพร้อมจะมีได้เลยพร้อมถึงบอก กรรมวิธีในการที่จะมีได้ง่ายที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากมีสักกี่คนเป็นลูกชายหรือลูกสาวอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาอยากได้ลูกชายครับส่วนผมอยากได้ลูกสาว แต่จริงๆแล้วยังไงก็ได้ฮะบางทีอาจจะเมิดมารวมกันทีเดียวเลยก็ได้ทั้งลูกชายลูกสาว ชอบเหรอ
ไม่
ครับ
สำหรับไอ้เรื่องเรือนหอยังไงครับ
เรื่องเรือนหอตอนนี้ก็เราจริงๆทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วอะครับแล้วก็เข้าไปอยู่แล้วประมาณสัก2 เดือนก็ตั้งแต่แต่งอะครับก็เข้าไปอยู่ตั้งแต่2 เดือนแล้วครับ
หลังจากลองใช้ชีวิตคู่กันแล้ว รู้สึกว่าโอเคขึ้นไหมครับ
ก็เปลี่ยนนะครับตอนแรกคิดว่าจะไม่เปลี่ยนหมายถึงว่าพอหลังจากแต่งงานแล้วคิดว่าเอ๊ะ ตอนคิดว่ามันน่าจะเหมือนเดิมเพราะว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนความคิดเรื่องของการต้องเริ่มมาใช้ชีวิตคู่กันต้องมองไปในอนาคตข้างหน้าอะไรเงี้ยเตรียมตัว จะทำอะไร ก็เป็นห่วงซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยครับ
สำหรับพี่แต่นี่โชว์ฝีไม้ลายมือการทำอาหารให้สามีทานบ้าง
เออพี่เติ้ลทำค่ะ <laughs> แต่ว่าแต่แบบทำขนมลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยว่าง
แพลนฮันนีมูนล่ะครับมีไหมครับ
ก็จริงๆเดือนกรกฎาจะ
ๆไปหาเขา
ไปหาเขาอะครับที่ออสเตรเลีย เยี่ยมไหม
เยี่ยมสิเพื่อน มันก็ดีนะ
ก็กะว่าจะไป เดือนกรกฎาครับกะว่าจะไปเดือนกรกฎา ไปหาเฮเดนกับโจชัวด้วยครับ
ออสเตรเลียค่ะ
ออสเตรเลียครับ
วางไว้
ก็คงไปได้ไม่นานมากครับเพราะว่าละครที่บริษัทก็ เตรียมจะ on air อีกแล้วก็เปิดกล้องด้วยอะไรเงี้ยครับก็คงจะไปนานไม่ได้ครับ
ไม่ไป
นาน นาน
ครับ
แค่แป๊บนึงแล้วก็
สินสอดเหรอครับ
มา
สินสอดทองมั่นก็ไม่มีอะไรมากครับพอดีพอดีครับเหมาะแก่ เหมาะแก่ <laughs> เหมาะแก่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้เขาก็คือเป็นสิ่งที่เราหามาครับคือผมไม่ได้ขอจากทางคุณพ่อคุณแม่มาเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็สมน้ำสมเนื้อครับ แหวนที่คุณแม่ให้ครับ ก็เป็นแหวนเพชรแล้วก็คุณแม่ให้อะไรบ้าง
คุณแม่ให้แหวนเพชรแล้วก็มี สร้อยคอต่างหูอะไรก็เป็นแบบ
กำไล
กำไลอะค่ะ
ครับ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ประทับใจส่วนไหนกันบ้างครับ
ประทับใจเขา คือมันอยู่กันมาเหมือนเป็นเพื่อนนะครับแล้วก็ พอมีเฮเลนโจชัวเข้ามานะครับก็เราก็เห็นว่าเอ้ยเขาแบบสามารถเป็นคุณแม่ที่ดีได้อะไรเงี้ยครับสามารถดูแลหลานได้เป็นอย่างดีครับใช่ไหม
ใช่ ครับท่านผู้ชม
ชอบอะไรที่ของชอบอะไรในตัวแอนตี้มากที่สุด
คืออะไร
หัวไหล่
ตัวชูเฮเลนล่ะ
ดิงว่า ลายอังเคิลนะครับ
โอ้
ไม่เอา
ไม่หาเครียดเครียด พูดไม่หาเครียดเอายืนแบบที่ uncle บอกยืน
ชอบหัวไหล่
ยืนอืมอืม
ยืนแกว่ง
ครับผม
สำหรับพี่แต่ล่ะคะประทับใจอะไร
เราจะหลังจากมีครอบครัวแล้วงานบันเทิงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเพิ่มขึ้นหรือจะน้อยลงยังไง
ก็คงจะไปอยู่เบื้องหลังเยอะมากขึ้นนะครับก็จริงๆแล้ว ก็ตั้งใจจริงๆว่าจะเริ่มถอยออกจากเบื้องหน้ามากขึ้นอะไรเงี้ยมาทำเบื้องหลังมากมากขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็คงจะเห็นงานที่ ทางบริษัทมงคลการละครพัฒนามากมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ตั้งใจไว้ว่าอย่างนั้นนะครับ
สำหรับพี่แต่นี่คือจะไปช่วยแทนพี่เติ้ลเต็มที่เลยปะคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ได้เข้าไปทำอะไรตรงนั้นเลยค่ะ
คือแต่เขาก็มีงานของเขาอยู่แล้วเขารักในการสอนบัลเล่ต์ครับเขาก็จะมีลูกศิษย์ของเขาเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็จะไปพากคุณครูกับลูกศิษย์มาคงไม่ได้ครับแล้วก็
อืม
ผมว่าการเจอกันอยู่บ้านก็เจอกันตลอดอยู่ด้วยกันตลอดโทรคุยกันตลอดถ้ามาทำงานด้วยกันเนี่ย อันนี้เดี๋ยวจะมีปัญหาครับคือมันเจอมันใกล้กันมากเกินไปครับ
มีคำมั่นสัญญาอะไรให้กันไหมครับในการ
มีไหม <laughs> ก็จะบอกรักกันทุกวันอยู่แล้วครับครับผมก็จะบอกรักเขาอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ค่อยบอกเท่าไหร่หรอก
อืม
ก็จะเป็นใน ทำดีให้กันทุกวันมากกว่าไม่ได้มีคำมั่นสัญญาอะไรครับ
อาดาวมีแบบว่าฝากอะไรถึงพี่เติ้ลไหมครับให้เราดูแลอะไร
วันรดน้ำแม่พูดอะไรบ้าง วันมัน
ก็แม่ก็บอกว่าแบบเออแม่ดูแลของแม่แม่ห่วงแบบแม่รักของแม่มากอะไรเงี้ยก็ขอให้แต่แบบ อยู่ดูแล แบบนี้ตลอดไปแม่ฝากด้วยอะไรนะคะ
ให้รักพี่เหมือนที่แม่รัก
ให้รัก ใช่ใช่
แล้วทางพ่อแม่พี่แต่ครับฝากอะไร
ก็คือบ้านนี้เขาเป็นบ้านที่ไม่ค่อยพูดครับน่ารักอ่ะคือเขาก็จะไม่ค่อยพูดอะไรเงี้ยเขาก็จะยิ้มแล้วก็บอกว่าขอบคุณนะขอบคุณนะลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีฝากเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะในการดูแลพี่แต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ อืม มีแต่หันมาคุณแม่หรือฝั่งญาติจำไม่ได้วันนั้นนะครับที่ประทับใจผมมากเลย หันมาบอกแต่ว่า เราก็อย่างงอนให้งอนให้มันน้อยๆหน่อย ขี้งอนใช่ไหมตอนเด็กๆเนี่ย
พี่เติ้ลครับวางแผนหลังจากแต่งงานไว้ยังไงบ้างครับในชีวิตครอบครัว
คือวางแผนครับว่า ต่อไปก็คง เรื่องของถึงเรื่องของการใช้เงินของเรานะครับก็คงจะต้อง มีการวางแผนมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยคงจะแบบเที่ยวเล่นเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็คงจะต้องมีการวางแผนในส่วนของเรื่องจริงๆเรื่องมีลูกนะครับเป็นการสำคัญเลยในเรื่องการวางแผนของเรา รวมถึงบริษัทของเราด้วยครับก็เลยต้องถอยออกมาจากการเล่นละครจริงการเล่นละครก็เป็นงานอาชีพที่รักมากครับแต่ว่าการถอยออกมาเพื่อที่จะทำอะไรอย่างจริงจังเนี่ยมันก็เป็นการเริ่มต้นของบริษัทไปอีกทิศทางหนึ่งมากกว่าเป็นการวางแผนเรื่องงานเรื่องอนาคตมากกว่าครับ